สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะมาไขคำตอบนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าที่เมสันเมาท์ตกลงเงื่อนไขกับลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็มีเรื่องแกรมพอตเตอร์มาฝากนะครับ พอไม่ชนะนัดล่าสุดกลับไปเป็นเต็งสี่ที่จะโดนไล่ออกอีกแล้วนะครับ มารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากนี่เลย บ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทนะครับ ที่พักสไตล์มินิมอล มีดาดฟ้าให้นั่งชิลๆสั่งหมูกระทะมาทานได้เห็นวิวเขาใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ พร้อมสระว่ายน้ำรวมเป็นสระเกลือสะอาดบริการดุจญาติมิตร เหมือนคุณมาพักบ้านตัวเองเลยครับ ราคามิตรภาพ สนใจ inbox ไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง แปด สาม สาม แปด เบอร์เดียวเท่านั้น หรือว่าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรก็ได้ บอกเลยว่าบรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวจริงๆ ห้ามพลาดบ้านชีสเค้กเขาใหญ่เด็ดขาดนะครับ ขอบคุณ Kodcool Perfume ด้วยนะครับ นี่ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันต้องไปที่ร้านนี้เลยนะครับ Shopee ก็มี ลาซาด้า ก็มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มนะครับ มีหลายกลิ่นให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone อยากได้กลิ่นไหนถามเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำหอมฉีดไปทำงานไปหาสาวๆ ไปออกกำลังกายมี แล้วก็ช่อง Peter Boat เนี่ยถ้าใครสั่งซื้อใน Shopee ผมทิ้งโค้ดส่วนลดไว้ให้ด้วย สั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีโค้ดส่วนลดค่าส่งด้วยเช่นกัน ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์อย่าง Kodcool Perfume ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิดด้วยนะครับ ยาแก้แก้ไอนะครับ ตาขันตีใครเจ็บคอไอมีเสมหะเนี่ยไปจัดกันได้เลยนะครับ รวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอาหารไม่ย่อยช่วยได้นะครับ อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปี ทักไปสั่งซื้อบอกมาจากช่องผมนะ สั่งครบ พันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาทไม่พอนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้าของช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นแฟนเชลซีด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของเกป้า อันนี้เป็นคอลัมน์ของแมตต์ลอนะครับ แมตต์ลอเขียนลงในเทเลกราฟ พาดหัวประมาณว่า จริงอยู่ว่าเกป้าเนี่ย อาจจะพัฒนาขึ้นเยอะมากถ้าเทียบกับในอดีต แต่ถ้าเชลซีอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ พวกเขาต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ เพราะว่าเกป้ามีส่วนผิดพลาดจนทำให้เชลซี พลาดชัยชนะในนัดล่าสุดที่เสมอเอเวอร์ตัน สองประตูต่อสองนะครับ แมตต์ลอบอกว่าในบรรดาพวกชื่อนักเตะอดีตนักเตะเชลซีที่ขายไปแล้วมาเสียดายทีหลังเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นึกถึงเควินเดอบรอยที่แบบโหแฟนบอลปวดใจเหลือเกิน แต่แมตต์ลอมองว่าในมุมของเขาเนี่ยชื่อของตีโบกุ๊กตัวสเนี่ยก็ปวดใจไม่แพ้กันในเรื่องฝีมือนะครับ แม้ว่ากูตัวจะจบกับเชลซีไม่สวยก็ตามจบแล้วมีปัญหาก็ตาม แต่ว่าในเรื่องฝีมือในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยมันทำเอาแฟนบอลก็คิดถึงเรื่องของฟอร์มการเซฟได้เหมือนกัน แมตต์ลอบอกว่าในมุมของเขาอ่ะลูกยิงตีเสมอ สองสอง ของเอลเลสซิมเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพราะว่าไม่ได้ถึงกับยิงเข้ามุมอะไรและจริงๆมือของเกป้าเหมือนโดนบอลด้วยเขามองว่าถ้าลูกนั้นเป็นตีโบกุ๊กตัวน่าจะเซฟได้แน่หรือบางทีนายด่านคนอื่นในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะเซฟได้แมตต์ลอบอกว่าจริงๆเกป้าเนี่ยไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่แย่เลยนะครับหลายๆครั้งก็เซฟได้ดีเหมือนกันแต่จังหวะชี้ขาดของเกมเนี่ยยังทำได้ไม่ดีนักขาดความคงเส้นคงวาไปหน่อยซึ่งโอเคแหละว่าลูกยิงของซิมส์โกคนอื่นก็อาจจะเข้าได้เหมือนกันมันก็ว่ากันตามแฟร์ๆมันก็ไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้นแต่ก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้หรืออย่างประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจังหวะนี้เนี่ยก่อนที่ดูกูเร่จะหม่งบอลเข้าไปเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าเกป้าควรพยายามออกมาตัดบอลมากกว่านั้นต้องออกมาตัดบอลเลยเพราะไม่ได้อยู่ห่างจากตัวเองเท่าไหร่แต่อันเนี้ยยืนนิ่งไปหน่อยก็เลยโดนดูกูเร่หม่งข้ามเส้นไปง่ายๆเชลซีพยายามสกัดออกจากเส้นมาแล้วแต่ก็บอลมาเลยข้ามเส้นไปแล้วนะครับแมตต์ลอมองว่าตอนนี้เมนดี้เนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วด้วยนะครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้บางทีอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการให้ทั้งคู่ได้แข่งขันกันอีกครั้งเพราะว่าช่วงฟอร์มดีเมนดี้ก็เทพเหมือนกันโดยเฉพาะตอนได้แชมป์ ยู ซี แอล ถ้ากู้ฟอร์มได้ก็ดีไปแต่ถ้ากู้ฟอร์มไม่ได้เนี่ยเขามองว่าฝืนใช้เกป้าเป็นมือหนึ่งยาวๆเนี่ยอาจจะไม่ work เขามองว่าต้องซื้อนายด่านตัวท็อปคนใหม่ด้วยและบางทีเนี่ยซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแพงขนาดนั้นคุณดูอย่างอาร์เซนอลเนี่ยไปซื้อแอรอนแรมสเดลมาค่าตัวก็ไม่แพงแต่ผลตอบแทนเกินคุ้มนะครับตอนนี้ลำดับความสนใจหลักๆของเชลซียังเป็นกองหน้าแต่แมตต์ลอบอกว่าห้ามมองข้ามผู้รักษาประตูเด็ดขาดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นของแมตต์ลอแฟนเชลซีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในมุมของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมมองว่าให้ดูฟอร์มเมนดี้ก่อนละกันนะฮะถ้าเมนดี้กลับมาแล้วดีนะครับก็ให้แข่งขันกันแบบแฟร์ๆไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเมนดี้กลับมาแล้วก็ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้แล้วผมเคยวิเคราะห์ไปว่าเมนดี้เขาเป็นมือหนึ่งทีมชาติอยู่ถ้าเขานั่งมือสองกับเชลซียาวๆเนี่ยเขาอาจจะเสียมือหนึ่งทีมชาติได้เราเลยมองข้ามโอกาสเมนดี้ย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ไม่ได้นะครับถ้าเขาไม่ได้เป็นมือหนึ่งและถ้าเมนดี้ไม่อยู่ต่อเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อโกใหม่มากดดันครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีข่าวอย่างเช่นกริกอร์โคเบลนะครับโรเบิร์ตซานเชสดาบิดรายาอีลองเมสติเย่พวกเนี้ยที่กำลังมีข่าวอยู่เนี่ยนะครับซึ่งมันต้องซื้อคนมากดดันจริงๆนะจริงอยู่ว่าลูกเหนียวเกป้าก็มีนะอย่างเช่นนัดดอร์ทมุนด์เนี่ยก็มีเซฟสำคัญจนผ่านเข้ารอบได้วันนั้นถ้าไม่ได้เกป้าเผลอๆไม่ผ่านเข้ารอบเหมือนกันแต่จังหวะที่พลาดก็มีเหมือนกันนะครับเช่นนัดล่าสุดก็มีส่วนทั้งสองประตูจริงๆอย่างลูกสองอาจจะเป็นคนจุดเริ่มต้นของการรีบออกบอลเร็วไปนิดนึงทั้งที่เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับแล้วก็ นัดเจอเลสเตอร์มีออกมาปัดบอลพลาดแต่ว่าดูสบิลรี่ฮอลยิงแป๊กเองไม่เข้าไม่งั้นลูกนั้นก็เสมอ สองสอง ไปแล้วนะครับส่วนตัวผมไม่ได้เชียร์ให้ขายเกป้านะคือยังนับถือหัวจิตหัวใจเกป้าเหมือนเดิมใจสู้มากนะครับคือมาขนาดนี้ได้กลับมาเล่นได้ขนาดนี้ก็คือสุดยอดแล้วเรื่องใจแต่ก็แอบเห็นด้วยกับแมตต์ลอว่ามันต้องมีคนใหม่เข้ามาด้วยคือถ้าอยากปังกว่านี้อยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ผมว่าผู้รักษาประตูมันต้องมีความเสถียร นะครับดูอย่างปีเตอร์เช็คเนี่ย เราถามถึงความเสถียรเนี่ยถามว่าเช็คมีพลาดไหมมีไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนไม่เคยพลาดครับแต่แบบซีซั่นหนึ่งพลาดเต็มที่อ่ะครั้งสองครั้งอ่ะประมาณเนี้ยนะครับหรือมากสุดก็ไม่ควรเกินสามครั้งต่อซีซั่นนะที่มันเตะกัน สี่สิบห้าสิบ นัดเนี่ยรวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยกุกตัวก็เหมือนกันนะครับความเสถียรเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญเกป้าตอนนี้ลูกเวอร์เวอร์มีนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเซฟสำเร็จผมไปเช็คมาล่าสุดยังอันดับหนึ่งอยู่นะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องต้องเพิ่มความเสถียรมากกว่านี้ถ้าเกิดไม่อยากเสียมือหนึ่งในอนาคตแล้วผมก็เห็นด้วยว่าถ้าเกิดเสียคนใดคนหนึ่งไปมันต้องมีคนมาแทนที่มันต้องมีคนมากดดันนะครับอันนี้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับทางแมตต์ลอแต่ไม่ได้เชียร์ให้ขายเกป้าอยากให้อยู่ต่อแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ อ่ะจากเรื่องของเกป้านะครับมาดูกันที่เรื่องของแกรมพอตเตอร์ เอ่อเรื่องแกรมพอตเตอร์เนี่ยคือต้องต้องเท้าความแบบนี้ครับว่าช่วงที่ฟอร์มแย่ๆเนี่ยเคยเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเต็งสี่ที่จะโดนไล่ออกนะครับแต่พอพาเชลซีชนะสามนัดรวดก่อนหน้านี้ได้เนี่ยพอตเตอร์ หล่นไปอยู่เต็งเจ็ดเต็งแปดที่จะโดนไล่นะครับหล่นไปไกลเลยครับเรียกว่าโอ้โหทิศทางสดใสชนะสามนัดรวดเนี่ยเขาก็ปรับราคาบ่อนรับพนันถูกกฎหมายก็โอเคไม่น่าจะโดนแล้วล่ะนะครับเรียกว่าลงไปเร็วมากหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเคยครองเต็งหนึ่งมาได้สองสัปดาห์อย่างไรก็ตามครับพอตเตอร์หล่นไปเต็งเจ็ดเต็งแปดได้แค่ week เดียวครับเพราะว่าพอไม่ชนะนัดล่าสุดเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง ตัวเต็งขยับอีกแล้วครับจากเต็งเจ็ดเต็งแปดล่าสุดพอตเตอร์กระโดดขึ้นมาอยู่เต็งสี่ครับที่จะโดนไล่ออกนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้เป็นอันโตนิโอคอนเต้คอนเต้เป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าล่าสุดนะครับ ระเบิดลงนะไปด่านักเตะด่าสโมสรนะครับเต็งหนึ่งเลยเต็งสองเป็นเดวิดมอยส์ของเวสต์แฮมแล้วก็เต็งสามเป็นเบรนแดน โรเจอร์สของเลสเตอร์ซิตี้ส่วนเต็งสี่ก็แกรมพอตเตอร์นั่นเองนะครับเรียกว่ากลับมาอยู่จุดเก่าอีกแล้วนะครับแล้วก็อย่างดีนะมีเบรกทีมชาติมาคั่นก่อนนะครับทำให้ตัวเลขนี้มันก็คงนิ่งๆไปสักพักแต่หลังเบรกทีมชาติเนี่ย ถ้ากลับไป loop เดิมไม่ค่อยชนะอีกเนี่ยมันอาจจะค่อยๆขยับไปเป็นเต็งสามเต็งสองเต็งหนึ่งก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดคุณชนะอ่ะคุณก็รอดอ่ะอารมณ์ประมาณนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับเท่านั้นไม่พอนะครับมีคลิปวิดีโอแนวสัมภาษณ์แฟนบอลหลังเกมหนึ่งครับจากชื่อช่องที่ชื่อว่า Chelsea Fans ที วี มีแฟนบอลรายหนึ่งเนี่ยบ่นพอตเตอร์ยับเลยครับเขาบ่นบอกว่าโอ้โหนัดล่าสุดแม่งโคตรแย่ เราควรต้องชนะดิวะ มันควรเป็นเกมที่พาเราไปสู่จุดที่ถูกต้องสิ แต่เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกแล้ว ซึ่งเกมนี้มันมีหลายจังหวะที่เราควรต้องเปลี่ยนตัวให้เหมาะสม แต่ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรามีมีไฮโลมูดิกนะเว้ย เรามีโนนี่มาดูเอเคนะเว้ย พวกนี้สมควรถูกเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อเปลี่ยนผลงานจากลบให้เป็นบวก แต่ พอตเตอร์ไม่ทำ แล้วก็ในคลิปนั้นอันจริงๆด่าแนวรับด้วยครับ ปล่อยห่างเกินครับ ปล่อยให้คูลิบารีต้องไปดวลกับซิมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าลูกยิงเกป้าเนี่ยน่าจะเซฟได้ดีกว่านั้น นะครับ ไอ้เรื่องการเปลี่ยนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมหาเวลามาสับให้อีกทีหนึ่งเรื่องของการแก้เกมที่แบบนำแล้วอุดจนเกินเหตุเนี่ย อุดจนแบบ คือผมพูดตั้งแต่นัดลีดส์แล้วอะเออว่าแบบทำไมนำแล้วถึงต้องอุดเร็ววะไม่ได้มีปัญหากับการนำแล้วรัดกุมหรือหรือว่าการเล่นเกมรับนะ แต่อุดในชนิดที่อุดแบบ park the bus เล่นแบบรอโดนยิงเนี่ยมันไม่ควรครับ นัด นัดลีดส์เป็นนัดล่าสุดนี่ก็เป็นครับนำปุ๊บ อุดปั๊บโอ้โห แล้วสุดท้ายถ้าอุดแล้วชนะจะไม่ว่าเลย อันนี้อุดแล้วก็เสมอไง เดี๋ยวผมหาเวลามาสับเรื่องนี้กันอีกที แต่ว่าแฟนบอลพูดโดนใจมากนะฮะว่า มูดิกมีทำไมไม่เอาลงนะครับ ชูวูเมก้าเนี่ย ลงแล้วเล่นไม่ดีมาสักพัก เอาน้องลงไปรีบกดดันทำไม มูดิกนัดที่แล้ว มันมีแอสซิสต์มันหม่งคืนกลับมาให้โควาซิชยิงฝัง สามหนึ่ง ทำไมไม่เอาลง แฟนบอลจะงง แฟนบอลจะสงสัยก็ไม่แปลกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ อ่ะ มาดูข่าวใหญ่สุดของวันนี้ครับ เรื่องของเมสันเมาท์ คือต้องบอกว่า โอ้โห เมื่อวานคน inbox มาถามเป็นสิบนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นมาบ้างเหมือนกัน คนแชร์ เต็มโซเชียลเลยนะครับ เพราะว่าใน Facebook ส่วนตัวผมก็มีเพื่อนเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่บ้างนะครับ ก็ก็แชร์ข่าวเมสันเมาท์กันมา แล้วก็มีแฟนบอลมาถามผมว่าจริงไหมข่าวเมสันเมาท์ ตอบตกลงย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว ซึ่งพอผมไปค้นดูต้นฉบับมา ต้นฉบับเนี่ยมันมาจากทางเดียวเลยครับ ชื่อว่าอีวานชวาคอฟนะฮะ เป็น account แบบทำข่าวซื้อขายลิเวอร์พูลนะครับ คนติดตามประมาณ สี่หมื่นสองพัน เขาเขียนบอกว่าข่าวด่วน breaking ตกลงกันได้แล้ว ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์จากเชลซี เงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหา เมาท์จะย้ายมาลิเวอร์พูลแน่นอน เอเย่นคนใหม่ของเขามาเพื่อช่วยปิดดีลกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเลย นี่เขารายงานหวือหวาแบบนี้เลยครับ แล้วก็หลายๆเพจก็เอาข่าวเนี้ยของอีวานชวาคอฟเนี่ยไปแปลแชร์กันเต็มที่เลย ซึ่งคนที่เอาไปลงเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะเขาเจอเขาก็ไปแปลมาอีกทีนะครับ แต่ผมจะเป็นคนช่วยกรองช่วย คัดข่าวสารให้ฟังแล้วกัน อ่ะ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอย่างแรกคืออีวานชวาคอฟเนี่ยอาจจะคนติดตาม สี่หมื่นสองพัน ก็จริง แต่อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรเยอะ จริงอยู่นะครับว่าซัมเมอร์เนี่ยถามว่ามีโอกาสที่เมาส์จะไปลิเวอร์พูลไหม มันก็มีนะ เพราะลิเวอร์พูลสนใจจริงๆ แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ย้ำว่าตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย คุณจะเชื่อใคร ระหว่างอีวานชวาคอฟที่เป็นนักข่าวในโลกออนไลน์ที่ผมไปไล่ดูโพสต์ย้อนหลังบอกว่าลิเวอร์พูลได้แน่นอนสองคนปิดดีลคู่ทั้งเมาท์เบลลิงแฮมคุณจะเชื่อเขาไหมหรือคุณจะเชื่อพวก tier หนึ่งลิเวอร์พูลอย่างพวกเจมส์เพียสพอลจอยส์เมดิซ่าเรดดี้ซึ่งเขาเหล่านี้ไม่มีใครรายงานเลยว่าลิเวอร์พูลปิดดีลกับเมาท์ได้แล้ว ไม่ได้มีใครรายงานเลยว่าลิเวอร์พูลตกลงกับเมาท์ได้แล้วบอกแค่ลิเวอร์พูลสนใจเฉยๆดังนั้นถ้าให้เลือกเชื่อครับเชื่อคนวงในของแท้ดีกว่าครับเจมส์เพียสพอลจอยส์เมดิซ่าเรดดี้พวกนี้ tier หนึ่งทั้งนั้น หรือจะเป็นฝั่งเชลซีก็ได้นะครับไม่มีเจ้าไหนบอกว่าเมสันเมาท์ตกลงกับลิเวอร์พูลได้แล้วมีแต่บอกว่าสัญญาชะงักถึงทางตันไม่มีเจ้าไหนเลยครับบอกว่าตกลงกับลิเวอร์พูลได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าข้อมูลนี้จากอีวานชวาคอฟเนี่ยน่าจะยังไม่เป็นความจริงนะครับน่าจะเล่นกับกระแสมากกว่าน่าจะยังไม่เป็นความจริงแล้วก็มีแฟนเชลซีมาด่าเพียบเลยว่าหุบปากไปได้เลยนะครับข่าวอะไรลักษณะแบบนี้คือแบบ แล้วคนก็มาแซะด้วยครับว่ามึงเชื่อข่าวนี้จริงๆหรออะไรแบบนี้เออนะครับอันนี้อันนี้ต้นทางแรกอีกอันนึงครับมีของ Football Insider นี่ Football Insider ขึ้น Exclusive เลยนะครับ Football Insider นะครับบอกว่าเชลซีตกลงแล้วครับที่จะขายเมสันเมาท์ในช่วงซัมเมอร์นี้แจ้งกับนักเตะเป็นการส่วนตัวไปแล้วด้วยแล้วก็เหลียวลิเวอร์พูลจะกระโดดมาร่วมวงแน่นอนนะครับบอกว่าเชลซีแจ้งนักเตะแล้วขายไม่เก็บไว้แล้วนะครับซึ่ง ข่าวนี้ก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากครับฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยผมไม่ค่อยเอามาเล่นเพราะอะไรมัน tier เดียวกับพวก The Sun The Mirror พวกนี้เลยนะครับความน่าเชื่อถือน้อยเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูก่อนผมย้ำอีกทีโอกาสที่เมาส์จะย้ายมันก็มีแต่ณตอนนี้ข้อมูลที่ออกมายังไม่มีอันไหนจริงสักอันนะครับฟังหูไว้หูก่อนนะครับถ้าเชลซีแจ้งนักเตะแล้วว่าขายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าแมตต์ลอจะไม่รู้เหรอครับคุณคิดว่าไซมอนจอห์นสันไม่รู้เหรอคิดว่าเลียมทูมี่ไม่รู้เหรอคิดว่านาธานกีซิ่งชื่อเหล่านี้ที่เป็นสายเชลซีเขาจะไม่รู้เหรอ นะครับเขาต้องรู้อยู่แล้วครับหรือแม้แต่เดวิดออนสตีนเนี่ยโอ้โหก็เป็น tier หนึ่งทุกทุกทีมเลย คิดว่าถ้าเชลซีแจ้งแล้วนักข่าวเหล่านี้เขาจะไม่รู้เหรอเขาต้องรู้สินะครับเพราะเขาสายตรงสโมสรเลยแล้ว ถามว่าพวกเขาเหล่านี้รายงานหรือยังว่าเมาส์โดนแจ้งว่าขายเนี่ยยังเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวของอีวานชวาคอฟก็อย่าเพิ่งไปเชื่อคนที่คุณควรเชื่อคือฟาบริซิโอโรมาโน่อ่ะแบบเนี้ยนักข่าวสายกลางที่มีความแม่นยำสูงโรมาโน่ครับเพิ่งอัดคลิปลงช่องตัวเองเลยครับโรมาโน่บอกว่า เชลซีอ่ะอยากต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสันเมาท์นะแต่จนถึงตอนเนี้ย ยังตกลงกันไม่ได้ส่วนเรื่องตั้งเอเย่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เอาเอเย่นมาแทนคุณพ่อนะโรมาโน่บอกว่าจนถึงตอนนี้คุณพ่อของเมาส์อย่างโทนี่เมาส์เนี่ย ก็ยังเป็นเอเย่นหลักสุดอยู่ แค่ไปดึงคนใหม่เข้ามาเพื่อช่วยเจรจาเฉยๆ และเอเย่นใหม่ที่ชื่อว่า New Feelings เนี่ย คือไม่ได้เปลี่ยนมาเพื่อเอามาคุยย้ายไปทีมอื่นอย่างเดียว เขาเอามาเพื่อช่วยคุยสัญญาใหม่กับเชลซีด้วยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังเหมือนเดิม เหลือเวลาประมาณ สอง เดือนกว่าๆให้คุยกัน ถ้า สอง เดือนกว่าๆยังตกลงกันไม่ได้ อ่ะ อันนั้นชื่อของเมสันเมาท์ค่อยเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์อย่างเป็นทางการ เชลซีค่อยคิดขายนะตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้คุยกันไปก่อนนะครับ ซึ่งผมว่าของโรมาโน่เนี่ยมันเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ โรมาโน่ยืนยันเลยว่า ไอ้ที่ชวาคอฟบอกว่าเปลี่ยนเพื่อย้ายไปลิเวอร์พูลเนี่ยไม่จริง โรมาโน่บอกว่าเปลี่ยนเพื่อคุยสองมุม คุยกับเชลซีด้วยนะครับ ยังไม่ได้แบบย้ายออกจากเชลซีแน่นอนนะครับ คุยกับเชลซีด้วยว่าเฮ้ยสัญญาใหม่มันพอมีความคืบหน้าได้บ้างไหม เพราะว่าให้คุณพ่อคุยที่ผ่านมามันไม่คืบหน้าไง และในทางกลับกันถ้าคุยกับเชลซีแล้วมันไม่ work มันก็ต้องคุยกับทีมอื่นเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ย้ำอีกทียังไม่ได้ตกลงกับทีมไหน เมาส์ยังไม่ได้ agree กับทีมไหน และเชลซีก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะขายแต่อย่างใดนะครับ ขายคำตอบเมสันเมาส์ให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเจอข่าวนู่นนี่มาแชร์คลิปนี้ไปนะครับ ผมก็เคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ ส่วนโอกาสย้ายตอนนี้ผมผมตีเปอร์เซ็นต์ไว้ล่าสุดโอกาสอยู่ต่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสย้าย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังให้โอกาสอยู่ต่อมากกว่านิดนึง ยังยังมองว่า ยังคุยสัญญากันอยู่ คือมันยังไม่ได้ถึงขั้นล้มดีล แต่กำลังเจรจากันอยู่ไง เพราะฉะนั้นโอกาสตกลงกันไม่ได้ก็มี แต่โอกาสตกลงกันได้ก็มีเหมือนกัน ปัญหาหลักตอนนี้ สอง อย่าง หนึ่ง ค่าเหนื่อย เมาส์อยากได้ประมาณเท่าเท่าริชเจมส์ สองแสนสี่ สองแสนห้า เชลซีให้ประมาณ แสนแปด ถึง สองแสน แล้วก็ สอง ระยะเวลาสัญญา เชลซียื่นให้เกิน ห้า ปี ห้า หก เจ็ด ปี แปด ปี แล้วไม่รู้กี่ปีนะ แต่เมาส์อยากได้ประมาณ ห้า ปี อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของเมสันเมาส์นะครับ ปิดท้ายกันที่คริสเตียนพูลิซิก อันนี้ก็ต้องกรองเหมือนกันครับ เพราะว่าต้นทางเนี่ยมันมาจากเกาโชแมคคาโต แต่ว่าข่าวมันค่อนหวือหวาพอสมควรเลยครับ ผมเลยเอามาช่วยกรองให้หน่อยแล้วกัน เกาโชแมคคาโตก็เป็นสื่อ tier ล่างๆของอิตาลีนะครับ ความน่าเชื่อถือก็ประมาณฟุตบอลอินไซเดอร์อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเสนอคริสเตียนพูลิซิกครับให้กับทางนาโปลีเพื่อขอลดค่าตัวในการซื้อวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าฟอร์มแรงของนาโปลีเขานี่นะครับ รายงานบอกว่าเชลซีตั้งใจจะขายพูลิซิกทำเงินอยู่แล้วครับ แล้วก็อยากได้โอซิเมนด้วย แต่โดนโกงค่าตัวให้แพงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งเชลซีจ่ายไม่ไหว มองว่าแพงเกินไป เชลซีเลยอยากจะเอาพูลิซิกเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลเพื่อให้ค่าตัวลดลงมา อย่างไรก็ตามครับ สื่อบอกว่าต่อให้ยื่นมาจริงๆ นาโปลีก็ไม่น่าจะเอาพูลิซิกครับ เนื่องจากกุนซือลูชาโน สปาเลตติเนี่ยมองว่าค่าเหนื่อยแพงเกินไป จ่ายไม่ไหว แล้วก็ถ้าไม่ได้ย้ายไปนาโปลีเนี่ยจริงๆยังมีทีมอื่นที่สนใจนะ อย่างเอซีมิลาน อย่างยูเวนตุสก็สนใจเหมือนกันนะครับ ก็ฟังหูไว้หูเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ แต่ว่า อ่าไอที่พูลิซิกมีโอกาสโดนขายเนี่ยอันนี้น่าจะเรื่องจริง แล้วก็ผมมองว่านาโปลีก็ไม่น่าจะอยากได้พูลิซิกอยู่แล้ว เพราะว่าปีกซ้ายเขามีคริชาคอวัชเคเลียกำลังเล่นดีอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดแบบในมุมการย้ายเนี่ยผมว่าปัจจุบันพูลิซิกรับค่าเหนื่อยกับเชลซีแสนห้าถ้าคาดหวังค่าเหนื่อยแสนห้าในเกาโชซีเรียอาณตอนนี้ผมว่าค่อนข้างยากนะครับผมว่าค่อนข้างยากเชลซีเองก็เหมือนกันนะครับมีข่าวบอกตั้งค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์แต่ผมว่ายากเหมือนกันที่จะขายได้ rate ประมาณนั้นเพราะว่าสัญญาเหลือแค่หนึ่งปีจริงๆขายได้ rate ยี่สิบ บวกๆแล้วเสริม add-on เอาผมว่าก็น่าจะเพียงพอละนะครับน่าจะเพียงพอซึ่งผมมองว่า บุนเดสลีกาก็มองข้ามไม่ได้นะเพราะว่าตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์พูลิซิกเขาเก่งมากใช่ไหมครับผมมองว่ากลับเยอรมันก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะทิ้งท้ายสั้นๆอีกอันนึงแล้วกันนะครับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับเหมือนจะเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเบาๆก็นะครับอดไปเล่นทีมชาติฝรั่งเศสอุตส่าห์โดนเรียกติดทีมชาติแล้วนะครับแต่หลังเบรกทีมชาติก็น่าจะกลับมาลงเล่นได้ปกติเพราะข่าวบอกว่าเจ็บเบาๆครับไม่ได้หนักพักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็คงหายนะครับกลับมาจากหลังทีมชาติก็คงกลับมาเล่นได้อีกครั้งแต่ว่าเริ่มเจ็บบ่อยจริงๆนะโฟฟาน่านะทีมแพทย์เชลซีต้องเช็คอาการอย่างละเอียดหน่อยนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีนะครับแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับรวมไปถึงบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทไปเที่ยวกันเยอะๆบรรยากาศสวยงามมากๆ Kodcool Perfume นะครับใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายไปจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแฟนเชลซีด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นส่วนใครอยากลงสปอนเซอร์ช่องปีเตอร์โบ๊ทเพิ่มเติม inbox มาที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย